สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนพิมพ์โชคดีเทวารักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า พลังงานราศีเมถุนนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์ลัคนา ราศีเมถุนนะฮะสถิตราศีเมถุน โอเคชาวราศีเมถุนนะครับผมพร้อมแล้วนะครับผมกดไลค์นะฮะแล้วไปดูพร้อมๆกันนะครับผมเรื่องแรกเราจะเริ่มกันเรื่องความสัมพันธ์นะฮะ คุณได้ Knight of Wands นะครับผมมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ร้องขอหรือเร่งเร้าให้ตัวคุณเดินหน้านะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองอาจจะพบเจอใครแล้วก็พูดคุยมาอยู่ใน ความสัมพันธ์ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ว่า Knight of Wands เป็นสถานการณ์ที่บ่งชี้เรื่องของความ เขาเรียกอะไรความก้าวหน้าการพัฒนาความสัมพันธ์แบบนั้นนะครับผมเป็นสถานการณ์ที่คุณเองอาจจะต้องการให้เกิดการพัฒนาในความสัมพันธ์หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ตัวเขาเองร้องขอให้ตัวคุณเร่งเดินหน้าหรือตัดสินใจในสถานการณ์นะฮะ passion มาเต็มๆนะครับผมความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้มาเต็มๆด้วยพลังงานของ Wands หรือไม้เท้าเป็นธาตุไฟเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับตัวคุณเองผมเชื่อว่าคุณเองอืมไม่ได้มีปัญหานะครับถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่คุณรู้สึกดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณควรจะตัดสินใจยังไง พลังงานในอดีตนะครับผมคุณได้ King of Wands อ่าโอเคเป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์เนี้ย มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเริ่มตัดสินใจมาตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้วนะครับในอดีตที่ผ่านมา สองสาม เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นเนี่ย มี action นะครับมี action ที่ลงมือทำนะครับแล้วเขาก็รอผลหรือว่าตัวคุณเองก็รอผลนะฮะเพื่อให้เกิดความเคลื่อนไหวในความสัมพันธ์นี้แน่นอนครับผม King of Wands เนี่ยหมายถึงความทุ่มเทหมายถึงการลงแรงหมายถึง ความตั้งใจ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครมีความรู้สึกว่าเขา คิดอย่างไรในตอนนี้คิดอย่างไรในตอนนี้นะเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเกิดจากอารมณ์มันเกิดจากเหตุผลมันเกิดจากหลายๆสิ่งที่รวมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถใช้พลังงานเรื่องของความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ตัดสินได้อาจต้องใช้เรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้อง King of Wands เป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมุ่งมั่นปรารถนาจริงๆในความสัมพันธ์นี้แล้วในปัจจุบันพลังงานนี้เปลี่ยนเป็น Four of Wands ผมเชื่อว่า ค่อนข้างซีเรียสจริงจังนะครับผมค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับความสัมพันธ์นี้อาจจะมีการที่ร้องขอหรือคุณร้องขอให้ความสัมพันธ์นี้ขึ้นและยกระดับมาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังไม่ใช่แค่พูดคุย หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เล่นๆไปไปวันๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทำไม ตัวคุณหรือ partner ของคุณต้องการแบบนั้นนะฮะในอนาคตอันใกล้นะครับผมคุณได้ Knight of Knight of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ว่าเออ คือถ้าอย่างเงี้ยหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจใน ความสัมพันธ์นี้ทันทีนะครับผมเพราะว่าในอนาคตเนี่ยความสัมพันธ์เนี้ยมันจะลงลึกและมันจะผูกพันมันจะเป็นมันเปลี่ยนจากสถานการณ์ที่ เต็มไปด้วย passion ไปสู่ความรู้สึกที่เป็นผู้ไหลผู้ไหลผู้ ผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นเป็นความรู้สึกที่เป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรดียืนยั่งยืนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของความเร้าใจเรื่องของความโรแมนติกหรืออะไรเนี่ยก็อาจจะลดลงนะครับผมด้วยพลังงานของ Knight of Pentacles อันหนึ่งมีจุดจุดหนึ่งว่ามันเหมือนกับถ้าเกิดคุณไม่ตัดสินใจในตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะสายจนเกินไปด้วยพลังงานของ Knight of Wands แล้วจบด้วย Knight of Pentacles นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในสภาวะที่พร้อมรู้จักคนคนนั้นมาดีแล้วรู้จักความต้องการเออที่สำคัญนะรู้จักคนอื่นไม่เท่าไหร่แต่ต้องรู้จักความต้องการของตัวคุณเนี่ยว่าคนคนนี้ใช่หรือเปล่าสำหรับตัวคุณนะครับผมอย่าลืมว่า ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกใช่แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ลงล็อกในพลังงาน เดียวกับคุณหรือเปล่าอันนั้นน่ะจะต้องมาวิเคราะห์ในเชิงของโหราศาสตร์ว่าเขาอ่ะใช่คู่ของคุณไหมนะครับผมและต้องการปรึกษานะครับผมแอดไลน์หมอปองนะปรึกษาไปนะครับโอเคนั่นในคือในเรื่องของความสัมพันธ์เดี๋ยวเราไปต่อกันทันทีเลยนะฮะในเรื่องของ สุขภาพนะฮะในเรื่องของสุขภาพไปดูกันนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรในเรื่องของสุขภาพนะครับผม คุณได้ The Star โอเคสำหรับใครที่อยู่ในสภาวะที่ดีอยู่แล้วนะฮะผมเชื่อว่าคุณเองจะมีความท้าทายใหม่มีเป้าหมายใหม่นะครับผมที่ดีไปกว่านั้นนะฮะผมเชื่อว่าในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของ social life ของตัวคุณเองเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่สมมุติว่า เอ่อตัวคุณเองวิ่ง ห้า กิโล ไฟว์ เค ก็อาจจะขยับขยายไปเป็น สิบ เค หรืออาจจะขยับขยายไปมากกว่านั้น เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณเองบรรลุเป้าหมายอย่างหนึ่งแล้วมี มีมีเป้าหมายใหม่เข้ามาเออเป็นสถานการณ์แบบนั้นนะครับผมโอเคเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างดีในเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องในในในเรื่องของความสถานการณ์เรื่องของร่างกายของคุณนะฮะพลังงานในอดีต โอ้โอเค Seven of Wands นะครับผม The Star Seven of Wands เนี่ยเป็นสถานเป็นสถานการณ์อ่า Seven of Wands เนี่ยคุณเองแทบจะไม่มีโอกาสได้ดูแลตัวคุณเองเลยในอดีตนะครับผม Seven of Wands เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณเอง พยายามแล้วแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันเหมือนกับคุณเองพยายามหาเวลาคุณเองพยายามจัดสรรนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเข้ามาเยอะเหลือเกินด้วยพลังงานตรงนี้นะฮะคุณมี คุณมีหนึ่งวอน <laughs> คุณมีไม้เท้าเดียวแล้วก็มีหกไม้เท้าที่คุณกำลังต่อสู้อยู่เหมือนเหมือนกับคุณเองอยู่ในสถานการณ์ที่พยายามจะทำและรู้ว่าต้องการทำแต่ว่า สถานการณ์แวดล้อมแทบจะไม่เอื้ออำนวยนะครับผม พลังงานในปัจจุบันคุณได้ Eight of Cups ผมเชื่อว่าในในในเรื่องของสุขภาพเนี้ยจะมีโอกาสหรือจะโอกาสจะเปิดให้ตัวคุณสำหรับการดูแลสุขภาพของตัวคุณมากขึ้นนะฮะ พลังงานในอนาคตอันใกล้คุณได้ The Moon ผมเชื่อว่าด้วยพลังงาน The Moon หมายความว่าอะไรครับในในเรื่องของสุขภาพเนี่ย The Moon หมายถึงสิ่งที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมถึงแม้ว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะยังไม่แข็งแรงอาจจะยังไม่ชัดเจนอาจจะยังไม่ มั่นคงพอที่จะทำให้คุณเอง มั่นใจได้แต่ว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณพยายามต่อสู้แล้วก็เริ่มต้นด้วยดีมันยังหมายถึงอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจใน aspect ของ The Moon คือความหวังนะฮะผมเชื่อว่าในสุขภาพเนี้ยตัวคุณเองต่อให้อยู่ในสภาพที่เพิ่งเริ่มต้นหรือว่าอาจจะเพิ่งพักฟื้นหรืออะไรมาเนี่ย มีโอกาสที่จะ ดีขึ้นนะครับผมมากกว่าที่คุณคิดนะฮะ The Moon เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ มันเหมือนกับคุณเห็นแค่เสี้ยวหนึ่งหรือว่าส่วนหนึ่งนะฮะสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่มีอยู่จริงมันมากกว่านั้นนะครับผมในสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของสุขภาพนะครับผมสำหรับใครที่เหมือนกับไม่ค่อยได้มีเวลาหรืออะไรมันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะครับผมไปนะฮะ สุขภาพไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาวัดกันว่าใครวิ่งได้ไกลมากที่สุดนะครับผมแต่เอามาวัดกันในเรื่องของวินัยเรื่องของความสม่ำเสมอนะครับผมไม่ได้สนใจว่าหนึ่งครั้งใครจะวิ่งได้ไกล สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรหรือมากกว่านั้นนะฮะ สนใจที่ว่าคุณเองวิ่งได้สม่ำเสมอทุกวันหรือเปล่านะครับผมวันเว้นวันหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม มันขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอสุขภาพไม่ใช่ ความสามารถเพราะว่าเหมือนกับ โอ่งใบใหญ่ใบเล็กอ่ะโอ่งใบใหญ่ใบเล็กอ่ะมัน <coughs> ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลใช่ไหมขึ้นอยู่กับตัวคนความสามารถมันแตกต่างกันบางคนวิ่งได้สิบกิโลบางคนวิ่งได้ยี่สิบกิโลหรือบางคนวิ่งได้มากกว่านั้นแต่ว่า ถ้าโอ่งเหล่านั้นไม่มีน้ำนะครับฝนไม่ได้ตกสม่ำเสมอหรือไม่ได้เติมน้ำสม่ำเสมอต่อให้โอ่งมันใหญ่อ่ะมันก็ไม่มีน้ำให้คุณกิน สู้คุณเป็นโอ่งเล็กๆที่มีน้ำตลอดเวลาและให้คุณกินได้ตลอดเวลาดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับว่าความสม่ำเสมอคือหัวใจของเรื่องของสุขภาพนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผมเรื่องที่สามนะฮะเรื่อง งาน <laughs> การงานของคุณนะครับ การงานช่วงนี้เงียบเชียบนะครับผมยังไม่มีโอกาสใหม่เข้ามาสำหรับใครที่ถามนะฮะด้วยพลังงานของ The Hermit แต่เป็นช่วงเวลาที่ผมเชื่อว่าแทนที่คุณจะ เขาเรียกว่าหาโอกาสนะครับผมหาโอกาสหรือพยายามมองหาโอกาส ในส่วนจากภายนอกในส่วนองค์กร งานใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าณจุดจุดนี้เนี่ย The Hermit เป็นส่วนที่บ่งชี้ว่าคุณเองจะต้องสร้างงานให้เกิดขึ้น <laughs> ไม่ใช่สร้างงานสร้างรายได้แบบนั้นนะ <laughs> อาจจะเป็นเหมือนกับคุณเองจะต้องทำอะไรด้วยตัวเองนะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการงานของคุณนะครับผมแทนที่จะรอหรือค้นคว้าโอกาสเหล่านั้นสู้คุณสร้างโอกาสขึ้นมาในเรื่องของงานของคุณมากกว่าผมเชื่อว่า กิจการเล็กๆน้อยๆหรือว่างานอดิเรกของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสร้างด้วยตัวเองจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับผม พลังงานในอดีตคุณได้ Eight of Pentacles โอ้ ผมเชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยมีประสบการณ์ในสิ่งเหล่านั้นมาพอสมควรนะฮะ เออไม่ใช่ คือ มีมีเรียกว่าอะไรดีมีค่อยๆเก็บความรู้แล้วก็ค่อยๆ เอ่อเขาเรียกอะไรทำงานเหล่านี้ขึ้นมานะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ผมเชื่อว่ามันจะ มันจะดำเนินไปหรือว่ามันจะ อยู่คู่คุณไปได้อีกยาวนะครับด้วยพลังงานนี้นะอืม พลังงานใน ปัจจุบันนะครับผมคุณได้ Five of Pentacles ผมเชื่อเลยว่าตัวคุณจะรู้สึกว่าแหมหมอไม่เห็นมันมีโอกาสอะไรเข้ามาเลย สมัครงานกี่ที่หางานกี่ที่ก็ไม่ได้นะครับ เป็นสถานการณ์ลักษณะนั้น แต่ว่าณจุดจุดนี้มันเหมือนกับตัวคุณเองมองผิดที่ผิดทาง มองผิดอย่าง มันเหมือนกับเอาปลาไปปีนต้นไม้นะครับผม มันเหมือนกับ เอาลิงมาว่ายน้ำนะครับผม ทำได้ไม่รู้ปลาปลาวิปลาปีนต้นไม้ไม่ได้หรอกนะครับ มันเหมือนกับอยู่ผิดที่ผิดทาง ตัวคุณเองมีความสามารถนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกเอามาใช้แน่นอนครับ คุณเองในปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเองจะรู้สึกว่าไม่ยังไม่มีโอกาสนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานในอนาคต พลังงานในอนาคตคุณได้ Eight of Wands นะฮะ สำหรับเรื่องของการงานเนี่ยผมเห็นพลังงานนี้ผมบ่งชี้ว่าในรอบนี้ตัวคุณเองควรจะสร้างอะไรให้เกิดขึ้นได้ได้ด้วยตัวเอง สร้างงานสร้างโอกาสให้กับตัวเองนะครับผมเป็นเจ้านายตัวเองเอ่อเป็นเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองมีดีอยู่ในตัว แต่ว่าคุณเองไม่ได้ทำนะฮะสำหรับใครอย่างเช่น คุณอาจจะ เออผมผมยกตัวอย่างอันนี้ละกัน อันนี้คือตัวอย่างคลาสสิกนะครับผมสำหรับ เป็นตัวอย่างแรกที่ผมใช้ตั้งแต่นานมาแล้วนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นช่อง เอ่อ เพื่อนผมที่เขาเป็นทันตแพทย์นะฮะเขา เขาเขาก็ทำเขาก็เป็นทันตแพทย์อยู่ แต่ตอนนี้เขาเมื่อหลายปีเนี่ยเขาเลิกละเขาไม่ทำเขาหยุดเป็นหมอฟันละ เขาไปทำอย่างอื่นละเขาไปทำ เอ่อเรือนกล้วยไม้แล้วก็ปลูกกล้วยไม้ขาย มันเหมือนกับอะไรรู้ไหมฮะมันเหมือนกับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณเองต้องมองลงลึกเข้าไปในข้างในตัวคุณเองถึงจะเห็นว่า ความสามารถของคุณคืออะไรนะครับ เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วคนนี้เขาชอบกล้วยไม้นะครับ แล้วเขามีความสุขมากกว่าเมื่อเขาทำกล้วยไม้แบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองจะต้องหา สิ่งที่คุณถนัดความสามารถพิเศษของตัวคุณข้างในนั้นให้เจอนะครับ แล้วก็นำเอามาใช้ในสถานการณ์นี้นะ แทนที่ตัวคุณเองจะไปรอโอกาส มีสามระดับนะฮะสำหรับปัญหาเรื่องของการงานคืออันที่หนึ่งคุณรอโอกาสนะฮะประเภทที่หนึ่งคือคนเป็นคนที่รอโอกาส รอให้อะไรเข้ามาชนแล้วค่อยเอาไปทำนะครับผม อันที่สองคือเป็นคนค้นหาโอกาส ค้นหาโอกาส ค้นหาโอกาสก็ยังดีไม่เท่ากับ อันที่สามคือสร้างโอกาสให้เกิดขึ้น เพราะค้นหาโอกาสเนี่ยเป็นการที่คุณค้นหาสิ่งที่คนอื่นสร้างเอาไว้นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณสร้างโอกาสได้ด้วยตัวเอง นั่นคือตัวคุณเองสร้างสิ่งเหล่านั้นเพื่อตัวคุณเองนะฮะ เพราะฉะนั้นในณจุดนี้เนี่ยเลิกมองรอบๆในเรื่องของการงานให้มองข้อ จุดแข็งของตัวคุณแล้วทำให้ดีที่สุดครับ ต่อไปนะครับผมเรื่องที่สี่เรื่องของ เรื่องของครอบครัวนะครับมา โอ้โอเคคุณ ด้วยพลังงานคุณได้ Wheel of Fortune นะฮะในเรื่องของครอบครัว ผมเชื่อว่าตัวคุณเองจะได้โชคนะครับผมฟังดีๆนะฮะคุณจะได้โชคในส่วนที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเดี๋ยวเราไปดูกันว่าอะไรนะฮะ โอเค พลังงาน Wheel of Fortune เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีที่จะสร้างเสริมให้ตัวครอบครัวของคุณ เจริญก้าวหน้าเป็นปึกแผ่นผมเชื่อว่าคือแต่ว่ามันในหลายๆข้อดีเหล่านั้นมีข้อดีหนึ่งที่อยู่ๆมันเข้ามาในหัวผมก็คือครอบครัวของคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศ ครอบครัวของคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศการเดินทางไปต่างประเทศนี้ไม่ใช่แค่เป็นการเดินทางไปแต่เป็นการย้ายถิ่นไปเลยนะครับผมหรือคุณวางแผนหรือคุณดู ดูช่องทางดูลู่ทางหรือมีโอกาสหรือมีลู่ทางในส่วนเหล่านั้นนะฮะสำหรับเรื่องของ ครอบครัวนะครับผมหรือครอบครัวจะมีส่วนช่วยเหลือตัวคุณให้เดินทางไปต่างประเทศนะฮะนี่คือหนึ่งในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับเรื่องของครอบครัวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูพลังงานในรายละเอียดกัน พลังงานในอดีตนะครับผมคุณได้ Knight of Knight of Swords อ่าโอเคในอดีตเนี่ยผมเชื่อว่าคุณเองเคยรู้สึกอยากจะจัดการปัญหาเหล่านี้นะครับผม แล้วให้มันเสร็จให้มันเบ็ดเสร็จแล้วก็อาจจะมีหลายๆอย่างที่รู้สึกก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดจุดนี้นะฮะ ในอดีตสมาชิกในครอบครัวของคุณหรือว่าแม้กระทั่งตัวคุณเองเนี่ยมีส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดสถานการณ์นะครับผมมีมีมีความสำคัญมากๆนะฮะด้วยพลังงานของ Knight of Swords เนี่ยอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ เอ่อ last minute นะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับ มีไอเดียอะไรดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวแล้วคุณสามารถเอามาในสามารถเอามาใช้ในในในสถานการณ์ได้ ในปัจจุบันคุณได้ Six of Wands นะฮะโอ้เป็นพลังงานที่ ดูดีมากๆสำหรับครอบครัวนะฮะ คือการตัดสินใจอะไรในอดีตที่ทันท่วงทีนะครับผมในเรื่องของครอบครัวทำให้ประสบความสำเร็จนะฮะเออช่วงคือในสถานการณ์ในพลังงานในรอบนี้เนี่ยการตัดสินใจที่ทันท่วงทีจะทำให้คุณได้ ผลลัพธ์ที่ดีจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในใน สิ่งที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวพลังงานในอนาคตอันใกล้นะครับผม unlock นะฮะ unlock potential ปลดล็อกศักยภาพบางอย่างที่คุณไม่เคยทราบมาก่อนนะฮะด้วยพลังงานของ The High Priestess นะฮะ The High Priestess นะครับผม นี่คือ นี่คือลูกของดิมิเตอร์นะครับผม Persephone Persephone เนี่ยเป็นลูกสาวที่ดิมิเตอร์ห่วงมากนะครับ ดิมิเตอร์คือ The Empress ในไพ่ The Empress นะครับดิมิเตอร์เป็นถ้าเทียบกับ เมืองไทยแล้วก็จะเป็น พระแม่ธรณีนะครับผมเป็นผู้อำนวยให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะฮะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นรากฐานของต้นไม้นะครับหนึ่งต้นต้นไม้หลายๆต้นป่าไม้ ลำธารเป็นความสมบูรณ์ลูกสาวนี่คือ Persephone Persephone เนี่ยเป็นลูกสาวที่ อยู่ใน สองโลกนะครับผมอยู่ในโลกของเทพนะฮะ อยู่ใน Heaven นะครับผมแล้วก็อยู่ใน Underworld ด้วยอยู่ในเขาเรียกอะไรโลกเบื้องโลกใต้พิภพนะซึ่งเพราะว่าถูกจับไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองจะจะจะสังเกตว่า พระแม่ธรณีเนี่ย จะมีเก้าเดือนนะฮะที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมเก้าเดือนที่ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์เริ่มเพาะปลูกผลิใบนั่นคือช่วงเวลาที่ ดีมิเตอร์เนี่ยได้อยู่กับลูกเพอร์เซฟนีนะฮะ เออก็ดีใจใช่ไหมก็รู้สึกอิ่มเอม อิ่มอิ่มเอมนะฮะแล้ว อีกสี่ สี่เดือนที่เป็น winter หรือว่าเป็นฤดูหนาวเนี่ย ที่เพอร์เซฟนีต้องไปอยู่ โลกใต้พิภพนะฮะกับเฮดิสใครที่ไม่รู้จักเฮดิสเฮดิสเนี่ยคือ The Death นะครับผมเป็นไพ่ The Death นั่นเองเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะอธิบายในส่วนเหล่านั้นนะครับผมเพราะว่า Tarot เนี่ยมันมันมันเป็นอ่า เขาเรียกอะไรมันเป็นภาพสะท้อนของ mythical Greeks เป็นเป็นเป็นภาพสะท้อนของ ตำนานของกรีกคัมภีร์กรีกโบราณเพราะฉะนั้นเนี่ย ดิมิเตอร์ นะฮะ ก็ในช่วงสี่เดือนก็จะเป็น winter เป็นฤดูหนาวที่โหดร้ายและเพาะปลูกไม่ขึ้นคราวนี้ในสำหรับในครอบครัวเนี่ย ผมมองว่า Persephone ตรงนี้เนี่ยเป็น unlock potential unlock potential คืออะไรเหมือนกับปลดล็อกศักยภาพบางอย่างที่ครอบครัวของคุณไม่เคยเห็นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าตัวคุณเองอยู่ที่สถานที่หนึ่งนะครับไม่ย้ายไปไหนก็จะไม่เห็นความสามารถของครอบครัวที่มีต่อครอบครัวเองหรือว่าต่อตัวคุณ แต่ว่าพอคุณเองได้ย้ายได้เปลี่ยนได้มี movement นะฮะด้วยพลังงานของ Wheel of Fortune นะอันหนึ่ง Wheel of Fortune เนี่ยยังหมายถึงโชคนะครับผมโชคที่เป็นโชคลาภลาภลอยเนี่ย คุณเองจะได้จากครอบครัวนะครับผมหรือเกี่ยวข้องกับครอบครัว อันกลับมาประเด็นตรงที่ย้ายนะฮะย้ายแล้วตัวคุณเองจะได้เห็นศักยภาพอะไรที่ไม่เห็นในอนาคตของครอบครัวนะครับผมเพราะว่า Persephone เนี่ยจะมีสองโลกใช่ไหมอันนี้คือ Underworld อันนี้คือ Heaven ใช่ไหมนี่คือสวรรค์นะครับผมและนั่นคือโลกเบื้องล่างนรกนะครับผมเพราะฉะนั้นเออเป็นสถานการณ์ที่มีคนถามนะฮะมีคนถามว่าแล้วทำไม Persephone เนี่ยถึงต้องไปอยู่ Underworld ก็พอดี Hades หรือ The Death ในไพ่เนี่ยจับตัว Persephone ไปนะครับผมไปเป็นภรรยาจับตัวไปเป็นภรรยา เพราะฉะนั้นเนี่ยนางจำเป็นจะต้องไปอยู่กับสามีของนาง สี่ เดือนทำให้ดิมิเตอร์ซึ่งเป็นผู้แม่นะฮะรู้สึกรู้สึก down รู้สึกแย่นะสำหรับ สี่ เดือนที่เป็น winter ทั้งหลายนะครับผมโอเค นั่นก็คือ mythical ของของกรีกนะฮะในเรื่องของครอบครัว เอามาเล่ามาฝากให้ฟังนะครับผมสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี นานแล้วนะก็จะทราบเรื่องเหล่านี้นะครับผมถ้ายังจำได้เพราะผม เริ่มต้นด้วยสิ่งเหล่านี้นะฮะในช่องนี้นะครับ ต่อไปนะฮะ เรื่องที่ ห้า เรื่องนี้สำคัญนะฮะเรื่อง money เรื่องเงินนะครับ เรื่องที่ ห้า เรื่องของการเงิน Three of Wands มีเกณฑ์ที่จะได้รับ มีเกณฑ์ที่จะได้โอกาสในเรื่องของการเงินนะครับผมโอเค เขาเรียก Three of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่มีโอกาสรออยู่เบื้องหน้านะฮะซึ่งผมเชื่อว่ามันสอดคล้องกับพลังงานเรื่องของการงานของคุณที่ ตัวคุณเองอาจจะต้องก้าวออกจาก comfort zone ก้าวออกจากโซนที่ คุณรู้สึกสะดวกสะดวกสบายออกจากกรอบของตัวคุณไป สร้างโอกาสให้เกิดขึ้น หาโอกาสก็ยังดีกว่า ดีสู้สร้างโอกาสให้เกิดขึ้นไม่ได้นะครับผมผมเชื่อว่า Three of Wands เนี่ย พลังงานในส่วนของการเงินของคุณในอันนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานของคุณนะฮะในช่วงที่สามนะครับผม โอเคในอดีตนะครับผมคุณได้ Nine of Swords ในเรื่องการเงินผมเชื่อว่ามีปัญหาแน่ๆในอดีตที่ผ่านมานะฮะผมเชื่อว่ามีปัญหาที่คุณเองต้องวิตกกังวลหรือว่าแก้ไม่ตกอยู่นะครับผมโอเคไหม มีหน้าละพลังงานเรื่องของการเงินเนี่ยถึงผลักดันให้ตัวคุณเองสร้างสิ่งใหม่เพราะว่าสิ่งเก่าที่คุณมีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอแน่นอนอยู่แล้วด้วยพลังงานนะครับ อ่าคราวนี้ในปัจจุบันคุณได้ Ten of Cups หมายถึงคุณเองจะได้รับการช่วยเหลือ แน่นอนเกี่ยวข้องกับครอบครัว เออผมรู้สึกว่าพลังงานทั้งเรื่องของครอบครัวผูกกับเรื่องของการงานและผูกกับเรื่องของการเงินของคุณอย่างชัดเจนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นจงสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นในครอบครัว ผมเชื่อว่า สิ่งที่ดีที่สุดของคุณในช่วงนี้คือการเดินทางการย้ายการเปลี่ยนนะครับผม พลังงานใน อนาคตอันใกล้คุณได้ Four of Cups เออผมเชื่อว่านี่แหละคือสิ่งที่ตัวคุณรออยู่ นี่คือสิ่งที่คุณเองอยากจะได้นะครับอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเงินจงโฟกัสในสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการงานของคุณ จงโฟกัสในโอกาสที่ครอบครัวของคุณได้เปลี่ยนแปลงและสร้างให้เกิดขึ้นนะฮะผมเชื่อว่าภาพนี้คือภาพใหญ่ของตัวคุณที่จะเปลี่ยนสถานะของตัวคุณไปตลอดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ต้องตัดสินใจให้ดีๆนะฮะสำหรับตัวคุณ สุดท้ายเรื่องของอริมิตรสหายจะเป็นอย่างไรนะครับผมมา โอเค อริมิตรสหายนะคุณได้ The Tower ผมเชื่อว่าคุณเองจะเสียมิตรสหายหรือคุณเองจะเจอสถานการณ์ที่มีอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากอรินะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันในรายละเอียดนะฮะว่าจะเป็นอย่างไร คุณได้นี่ไง Hades มาแล้วนะครับผมนี่คือ The Death เนี่ยคือเทพ Hades Hades แล้วแต่จะอ่านนะฮะ Hades นะครับผมเป็นเทพเจ้าเหมือนกันแต่อยู่ใน ปรโลกนะครับผม Underworld เนี่ยเขาเป็น สามีของนาง สามีของนาง Persephone นะฮะของคนนี้นะครับผม เนี่ยเขาคู่กัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณดูนี่นี่คือ คู่นี้ธีมนี้แล้วก็อันนี้อยู่กับแม่ในครอบครัวนะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> โอเค ในเรื่องของเพื่อนผมเชื่อว่าตัวคุณเองจะเจอสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ระมัดระวังเรื่องของการหักหลังคดโกงอรินะครับผมที่เกี่ยวข้องกับ ความก้าวหน้าต่างๆให้ดีนะฮะ ในปัจจุบันโอเคในในผมเชื่อว่านี่คือการนี่คือช่วงเวลาของการคัดเลือก บุคคลที่มีประโยชน์กับตัวคุณใครเป็นมิตรแท้ใครเป็น อรินะครับจะได้เปิดหน้าไพ่และเห็นกันไปเลยสำหรับสถานการณ์นี้พลังงานในปัจจุบันคุณได้ page อ่าโทษที Eight Eight of Pentacles ผมเชื่อว่าสิ่งเหมือนกับคุณล้างไพ่เลย ศัตรูต่างๆเนี่ยจะ คุณเองจะเจอแล้วก็จะเขาเรียกว่าระบุ identify แล้วก็จะกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป คือเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองระบุศัตรูศัตรูจะโผล่เข้ามาแล้วคุณจะได้เห็น แล้วคุณจะได้ตัดสินใจจัดการศัตรูตรงนั้น พลังงานในปัจจุบันคือ Eight of Pentacles จะมีเหมือนกับถ่ายเลือดนะฮะ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่า พวกอริมิตรสหายเนี่ยได้โผล่ออกมาแล้วคุณเองได้ตัดตัดตัดขาดไปนะฮะ ใน อนาคตนะฮะผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกหวาดหวาดหวั่นหวั่นนะครับในเรื่องของมิตรสหาย รู้สึกว่าเอ๊จะเจอคนที่ดีหรือเจอคนที่ช่วยเหลือตัวคุณจริงจังไหมนะครับผม แน่นอนครับตัวคุณเองเนี่ยจะต้องเจออะไรบางอย่างที่ เหมือนกับสอนให้คุณรู้ว่าอ๋อนี่คือคนที่ดีสำหรับตัวคุณนี่คือ คนที่เป็นมิตรสหายคนที่คอยเอื้อเฟื้อคนที่มีประโยชน์กับตัวคุณและนี่คือคนที่ทำให้ตัวคุณเองเสียประโยชน์หรือว่า คือคุณเองจะได้แยก ระหว่างตัว อริกับตัวสหายออกจากกันได้อย่างชัดเจนนะฮะโอเคและนั่นคือพลังงานที่ผมมาฝากนะครับผม อย่าลืมนะฮะเป็นกำลังใจหมอปองฝากสมัครสมาชิกนะครับผมกดเข้าร่วมนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมถ้ามีปัญหาปรึกษาหมอปองนะฮะแอดไลน์ไปนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดีเทวารักษ์